เอาครับ เอฟ ซี ครับอยู่กับช่องลำน้ำอีสานบ่าวหมู แล้วก็สาวหน่อยคือเก่าเลย เอฟ ซี เอา เห็ดขี้เถ้าครับงามๆเลยโอ้ยดอกบานบักใหญ่ สาวหน่อยตาดีครับครับ ขาเขาเนาะ เอฟ ซี น้องเห็ดละโงกก็คักละครับนี่บอกซื้อเด้อ นี่ครับ เก็บขึ้นมาจังสี่เลย เอฟ ซี นี่มาเขามาไอ้ปาดขาครับเหลาขาออกขี้ดิน อือ อ่อนซ่อนครับ เบิ้งใส่กับหน้าสาวหน่อยเบิ้งครับ อือ
ขี้เถ้าของแท้เถ้านี่
สุดยอดเลย เอฟ ซี เอา อือ นี่ครับดอกตูม เบิ้งครับมันบ่ต่างจากเห็ดละโงกปานใดเด้ เอฟ ซี ครับมันบ่อันมีอัน ไอ้คราบติดนี่นะครับผมเพราะว่ามันเห็ดละโงกก็คักล่ะ แกงนี่แซ่บอีหลีเฮ้ยบ่อยากพากเด้อ นี่ครับโอ้ยมาพองามๆเลย เอฟ ซี ถูกใจโพดครับผมได้แกงแท้ มื้อวานมาเก็บกะได้บ่หลาย มื้อนี้สิเอาเห็ดนี่ละแกงกิน นี่ครับ อ่ะ เอฟ ซี ดอกตูม หาเห็ด โคนเห็ดปวกบ่พอบ่เห็นย่างไกลครับกับสาวหน่อยสาม บ่แม่นมันสี่ล็อกหาล็อกปกติ เอฟ ซี บ่พอเลย อืม เพิ่นก็หาเห็ดคือกันครับ ย่างมาอยู่ พอจังสี่อีกจักหม่องหนึงโอ้พอเลย เอฟ ซี แกง ได้วะ โอ้ยทำไมผมย่างคักย่างเนี่ย
เห็ดขี้เถ้า
เห็ดกี่เท่า บ่บ่พอหมู่หนึงนี่แปดดอกเก้าดอกโอ้ยใครเนี่ย
ไปแกง
ย่างคักโพดเอา บ่ครับเห็นเห็ดปวกแดงอยู่หมู่เดียวกับอีกโพ่นหนึงก็เน่าเต็มโพ่น บ่ผ่านเลยยังวะ เอา เออเนี่ยผมก็สิออกไปหยอดน้ำกรดเลยนี่ เอา เอฟ ซี ครับฝากไว้ส่ำนี้ครับผมกดติดตามกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะครับ